เฮ้ยตะแก่ตัณหากลับ คิดจะหลอกเด็กมากินตับเหรอ หืมไม่เจียมตัว
อ้าวหนูพูดขนาดนี้เลยเหรอ
เห็นสาวๆสวยๆอย่างพวกเราหน่อยไม่ได้ตาลุกวาวเลยนะ
แหวะจะอ้วก
โอ๊ยยายมี่แกจะรีบไปไหนเนี่ยลากฉันมาไม่บอกกันก่อนเลย
แม่ยายวาคนอย่างมีมี่ก็มีอยู่เรื่องเดียวนั่นแหละ
เรื่องอะไรของแกยายมี่
ก็วันนี้ฉันมีนัดเดทดูตัว
ดูตัว คราวนี้เป็นผู้ชายที่ไหนละจ๊ะแม่คุณ
ก็แบบว่า เป็นนักธุรกิจหนุ่มโปรไฟล์ดีขับรถสปอร์ต ฐานะร่ำรวยแถมการันตีความแซ่บด้วยนะ
หูยขนาดนั้นเลยเหรอแก พูดแล้วฉันอยากเห็นเลยอะ งั้นเรารีบไปกันเถอะฉันอยากเห็นคู่เดทแกใจจะขาดแล้ว
จ้า ฉันหวังว่าคู่เดทของฉันจะหล่อเหมือนเทพบุตรนะ
สาธุ ไปกันเถอะ
จ้า
ทำไมยังไม่มาอีกเนี่ย นั่งรอมาเกือบชั่วโมงเลยนะเนี่ย เอ๊ะ หรือว่าเราจะจำเวลาผิด ไม่แต่คงไม่ผิดหรอกมั้ง
ไหนอะมี่หนุ่มหล่อที่แกว่าไม่เห็นจะมีเลยสักคน
นั่นสิฉันอุตส่าห์รีบมายังไม่มาอีกเหรอเนี่ย
หรือว่ามันจะเทนัดแกแล้ว ถ้าเป็นอย่างที่ฉันคิดเสียเวลาแย่เลยนะยีมี่
อุ๊ยคงไม่เป็นแบบนั้นหรอกมั้งว่าฉันออกจะสวยขนาดนี้
ขอโทษนะครับ นี่ใช่หนูมีมี่ไหม
ใช่ค่ะ
งั้นดีเลยรอตั้งนานเชิญนั่งก่อนสิจ๊ะ
เดี๋ยวก่อนนะนี่คุณรู้จักชื่อฉันได้ยังไงอะ
คือว่า
ตายแล้วยีมี่ หรือว่า
ตาลุงคนนี้
คือคู่เดทของแกอะ ไม่ตรงปกตาลุงคนนี้ต้องปลอมโปรไฟล์มาหลอกแกแน่เลย
ไม่จริงอะ
หนูมี่ไม่ได้หลอกจ้ะใจเย็นๆฟังก่อน
อย่าเข้ามานะ ลุงกล้ามากนะที่มาหลอกคนอย่างมีมี่อะ
อี
เฮ้ย แต่แก่ตัณหากลับ คิดจะหลอกเด็กมากินตับเหรอ หืมไม่เจียมตัว
อ้าวหนูพูดขนาดนี้เลยเหรอ
ก็ใช่น่ะสิแหมแหมแหมลุงอดใจไม่ไหวเลยใช่ไหมล่ะเห็นสาวๆสวยๆอย่างพวกเราหน่อยไม่ได้ตาลุกวาวเลยนะ
แหวะจะอ้วก อย่าคิดว่ารวยแล้วฉันจะเอานะเพราะฉันก็เลือกเหมือนกัน
ใช่ แก่พาวพ่อแบบนี้เพื่อนฉันไม่เอามาเป็นแฟนหรอกนะ
ผู้หญิงอะไรไร้มารยาทจริงๆ
เฮ้ยอย่ามาว่าพวกฉันนะ
ดีนะเนี่ยที่เราไปเห็นสภาพตะลุงนี่ก่อนไม่งั้นนะแกได้มันมาเป็นภาระชีวิตแน่
นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะ หยุดพ่นคำหยาบๆออกมาจากปากพวกเธอสักทีเพราะมันดูไร้การศึกษาเหมือนไม่เคยมีใครสั่งใครสอนหรือต้องให้ฉันสอน
ลุงอย่าเอาความเป็นผู้ใหญ่มาข่มพวกฉันนะ
ใช่ ผู้ใหญ่อย่างลุงน่ะมันไม่น่าเคารพหรอกอายุก็ปูนนี้แล้วยังอยากจะมีแฟนเด็กโหยไม่เจียมสังขารตัวเองบ้างเลย
ไปกันเถอะยายวาเสียเวลาชีวิต
สวัสดีครับพ่อ สวัสดีครับ คุณใช่คุณมีมี่ที่นัดเดทเอาไว้หรือเปล่าครับ
ใช่ แล้วแก
ผมปีเตอร์นะครับ คนที่นัดเดทคุณไว้ครับ
มี่ถ้าหมอนี่เป็นคนที่นัดเดทไว้ แล้วตาลุงนั่นน่ะ
ฉันก็เป็นพ่อของเขาไง
มีเรื่องอะไรกันเหรอครับคุณพ่อ
มีสิ ก็ไม่หนูสองคนนี้มาดูถูกพ่อ พูดจาสุนัขไม่รับประทานแบบนี้ถ้าแกจะเอามาเป็นแฟนน่ะไม่ผ่านนะปีเตอร์
เยมี่แบบนี้ซวยแล้วเราพูดดูถูกเขาไปซะเยอะเลย แบบนี้แกโดนคู่เดทแกเทแน่
ฉันไม่สนหรอก ฉันนี่แหละจะเป็นคนเทมัน ใส่เสื้อยืดรองเท้าแตะมาเดทมันคงจะรวยอยู่หรอก
เออเนาะน่าสมเพชอ่ะ
ผมไม่รวยหรอกครับ ผมก็แค่มีบริษัทเป็นของตัวเอง และบริษัทของผมก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรด้วยครับ
อ๋อเหรอ บริษัทชื่ออะไรล่ะ
ก็คงจะเป็นบริษัทกระจอกกระจอกนั่นแหละ
บริษัทของผมมีชื่อว่า LKT International เคยได้ยินไหมครับ
LKT บริษัทยักษ์ใหญ่อันดับต้นๆของประเทศเลยมี่ เห็นว่ารายได้ต่อปีไม่ต่ำกว่าพันล้านเลยนะแก
ไม่จริงอะแต่งตัวแบบนี้ไม่สมฐานะเลยนะ
ทำไม ลูกชายของฉันจะแต่งตัวยังไงก็เรื่องของเขา
จริงครับ การแต่งตัวมันไม่ได้วัดคุณค่าของความเป็นคนหรอกนะครับ ขนาดพวกคุณสองคนที่แต่งตัวดูดี ยังมีความคิดและจิตใจที่ต่ำตมได้เลยครับ เพราะฉะนั้นอย่ามองคนแค่ภายนอก หรือตัดสินคนอื่นจากการแต่งตัว
ไปกันนะลูกผู้หญิงที่ดีกว่าสองคนนี้ยังมีอีกเยอะ
ครับพ่อ ผมก็ว่าแบบนั้นแหละ เราไปกันนะครับพ่อ
เดี๋ยวก่อนสิคะนี่แกก็ล้างเขาไว้สิ โอ๊ยจะล้างไว้ทำไมล่ะ
ว่าพ่อเขาไปซะขนาดนั้นเขาคงจะเอาอยู่หรอก
โอ๊ยเสียดายอะทั้งหล่อทั้งรวย
โอ๊ย โอ๊ยมีนาปากพลอยเลยฉัน โอ๊ย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน